สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ วันนี้ฮะผมมีรถเก๋งทรงสปอร์ตนะครับ เป็นรถเก๋งซีดาน 4 ประตูค่าย Honda ครับ ก็ต้องบอกว่าเอาใจวัยรุ่นกันหน่อยนะครับ ก็เข้ามาเพิ่มเติมอีก 1 คันนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปพิเศษหายากมากๆครับผมนะสำหรับ Honda Civic FC 1.5 RS Turbo ตัวท็อปปี 2019 ครับผม คันนี้รถมือเดียวป้ายแดง สีขาวมุกสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานเลยนะครับสำหรับกระจังหน้าของโฉม RS เนี่ยจะเป็นสีดำเงาแบบเมทัลลิกครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยโลโก้ RS สวยๆ แบบนี้ ป้ายทะเบียน 9กไก่ดเด็ก 6498 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ใช้งานเลยนะครับผม ส่วนไฟหน้าของตัว Civic FC 1.5 RS Turbo นะครับก็จะเป็นแบบ Full LED ครับ ไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็น LED เช่นเดียวกัน และก็ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light ครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ตัวชุดแต่งเนี่ยมีในส่วนของไฟ Daytime Running Light ตกแต่งเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับ ชุดแต่งก็เดิมๆจากโรงงานเลยครับ ด้านข้างครับจะมีตกแต่งไฟเลี้ยวให้อีกรอบหนึ่งทั้งสองฝั่งครับ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดโครงสร้างเดิมรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำครับ warranty หลังการขายให้อีก 1 ปีเต็มหรือ 10,000 กิโลนะครับ กระจกครับติดฟิล์มเรียบร้อยคิ้วกันสาดติดให้เรียบร้อยครับ ของแท้ศูนย์จากโรงงานนะฮะโลโก้นะครับที่กระจกเป็นตาปั๊ม Honda ทุกบานครับ ไม่เคยแตกหรือว่าเคยเปลี่ยนนะครับสำหรับล้อครับจะเป็นแม็ก two-tone ปัดเงาตรงรุ่นขอบ 17 นะครับดิสเบรก4 ล้อระบบเบรกได้เป็น ABS ครับ คันนี้นะฮะรหัสยาง 215/50 ZR17 ครับได้เป็นยางโอตานินะครับยางโอทานิใหม่ๆนะครับ ดอกล้นๆเลยนะฮะดูเลยนะครับ สภาพสวยๆ เนียนๆ แบบนี้ครับ ใครที่สนใจครับ 0894807362 ครับผมสำหรับซุ้มล้อก็ของเดิมเลยครับ รอยเชื่อมเดิม รอยซีลเดิมครับ โช้คเดิมติดมากับตัวรถรอย QC จากโรงงานก็ยังเห็นชัดนะครับด้านข้างก็ตกแต่งด้วยชุดแต่งสเกิร์ตแท้จากโรงงานครับ จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีขาวครับผม ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับและก็พับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED และมีกล้อง Honda Lane Watch มุมอับทางสายตาด้านซ้ายให้เรียบร้อยครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ จะเป็นแบบรมดำนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัว RS เนี่ยจะต้องพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ ก็จะเป็นแบบ Smart Entry กุญแจรีโมท Smart Keyless ครับ เสาบีด้านนอกเป็นสีดำเงานะครับผมภายในเป็นโทนสีดำแน่นอนครับสำหรับตัวโฉม RS เนี่ยคอนโซลหน้าเนี่ยจะมีตกแต่งลวดลายไม้เล็กน้อยนะครับ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ทำให้ดูหรูขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผมน็อตแก้มซ้ายไม่มีแกะครับ หัวน็อตรอย QC ยังอยู่ครบครับ ทางโค้งทางขึ้นสภาพสมบูรณ์ครับผม น็อตประตูไม่มีแกะไม่มีถอดครับ ด้านบนด้านล่างของเดิมแผ่นเพจเดิมโรงงานไม่มีชำรุดครับ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ หายากมากๆเลยสำหรับHonda Civic FC 1.5 RS Turbo นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับสำหรับคันนี้ ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามและก็เป็นเอกลักษณ์นะครับของตัวโฉม FC อยู่แล้วนะครับ ไฟท้ายมุมแมลงแบบ LED นะครับคันนี้ได้เซ็นเซอร์ท้าย 2 จุดครับ แล้วก็มีชุดแต่งในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะครับ จะเป็นท่อหลอก 4 ท่อนะครับผมแต่ว่าท่อจริงๆของเขาเนี่ยจะเป็น 2 ท่อคู่ นะครับท่อของตัวนี้ก็จะเป็นท่อเดิมโรงงาน 2 ท่อคู่แท้ศูนย์นะครับ ไฟท้ายสวยๆครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้ก็มีกล้องให้เรียบร้อยครับ สปอยเลอร์ด้านบนนะครับ เป็นรูปโฉมสวยงามครับ มีไฟเบรกให้ด้วยนะครับ แบบ LED ดีไซน์สวยงามสวยหรูครับ ก็ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของความสวยสปอร์ตนะครับสำหรับ Honda Civic FC เนี่ยก็เป็นขวัญใจวัยรุ่น ติดต่อกันมาหลายปีเลยนะครับ ห้องเก็บของกว้างๆแบบนี้ครับ ภายในก็จะได้ถาดยางให้เรียบร้อยนะ แล้วก็โครงสร้างครับ รอยซีลเดิม รอยเชื่อมเดิมแบบนี้เลย คันนี้ 729,000 นะครับ 729,000 ครับ ราคาดีมากนะฮะ ดูเลยนะครับ โครงสร้างเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมหมดครับ รอยมาร์คสี QC โรงงานอยู่ครบนะฮะ ของแท้ของเดิมศูนย์ครับ คันนี้นะครับ โครงสร้าง warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับ ติดมากับโรงงานก็อยู่ครบถ้วนครับ โครงสร้างหลักๆ รอยซีลเดิมนะสีขาวไข่ สีด้านในก็ของเดิมครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกเม็ดชัดเจนนะฮะ ใครหาอยู่ครับ รีบติดต่อมาได้เลยนะสำหรับ Honda Civic FC 1.5 RS Turbo ครับ ป้ายแดงเนี่ย สีนี้เนี่ยเกือบ1.4 ล้านเลยนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ผมขายอยู่ 729,000 นะครับ ราคาก็หายไปเกือบ 50%เลยทีเดียวนะ ได้รถปี 2019 ไปใช้งานด้วยนะครับ ภายในสีดำล้วนครับ ทรงสปอร์ตอย่างแน่นอนครับ ประตูเป็นโทนสีดำที่พักแขนเป็นหนังครับ ด้านข้างเป็นหนังเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดง และมีตกแต่งลวดลายเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสวยงาม กระจกคู่หน้าเป็นออโต้นะครับ ด้านหลังจะเป็นออโต้เหมือนกันเป็นไฟฟ้านะครับ ต้องกดค้างนะ มีระบบ central lock เรียบร้อยครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับผม ส่วนพวงมาลัยหนัง 3 ก้าน multifunction ครับ พวงมาลัยหนังทรงสปอร์ตสวยๆ มี cruise control มีระบบล็อกเลนนะครับให้เรียบร้อยนะฮะ มีระบบล็อกเลนให้เรียบร้อยนะครับ ก็ออปชันเยอะมากนะครับ แล้วก็มี paddle shift ให้ด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ปุ่ม control เครื่องเล่นเครื่องเสียงครับ พวงมาลัยก็จะเป็นหนัง น้ำของเดิมจากโรงงานเย็บด้วยด้ายสีแดงครับ ปุ่ม Engine Start กันลื่นไถลมีให้เรียบร้อยนะครับเรือนไมล์เดิมโรงงานครับ หน้าจอแบบดิจิตอล 172,059 โลนะครับผมไมล์แท้นะครับคอนโซลด้านหน้าครับสีดำล้วนนะครับตกแต่งลวดลายไม้สวยงามคันนี้แอร์แบ็กได้7ใบนะครับหน้าจอเครื่องเล่นเดิมโรงงาน touch screen ครับบอกเลยว่าใหญ่มากแล้วก็มีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับผมนะคันนี้ออปชั่นแบบเยอะมากนะครับออปชั่นเยอะมากนะครับหน้าจอก็สไลด์สวยๆแบบนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้าเบราว์เซอร์ได้ด้วยนะครับเก็บรูปภาพได้ด้วยนะครับผมนะส่วนแอร์ครับเป็นแอร์ออโต้นะฮะ dual zone แยกได้ซ้ายขวานะครับ ด้านล่างครับก็จะมีในส่วนของ ขออนุญาตนะครับ ก็จะมีในส่วนของช่อง power outlet ให้ 1 ช่องครับช่อง HDMI และช่องเสียบสาย AUX USB ครับส่วนเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮอยู่ครบครับมี Eco Mode เพิ่มเติมมาให้นะครับที่พักแขนครับเป็นหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงครับส่วนตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงตกแต่งลวดลายคาร์บอนเล็กน้อยครับก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าสภาพเบาะสมบูรณ์ครับไม่มียับไม่มีแตกไม่มีขาดครับสภาพสวยเลยนะครับน็อตประตูไม่มีแกะไม่มีถอดครับ เดิมๆจากโรงงานครับน็อตแก้มขวาไม่มีแกะครับรอย QC อยู่ครบหมดเลยนะครับผมนะด้านหลังกว้างๆครับนั่งสบายนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลย นะครับดูเบาะด้านหลังเนียนมากนะครับแล้วก็ที่พักแขนที่วางแก้วมีให้ครับ เบาะด้านหลังคือแบบสภาพแทบจะ 100% เลยนะครับมีพรมให้เรียบร้อยนะครับผมนะสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยครับโครงสร้างเดิมนะครับ นี่เลยนะครับเม็ดอาร์ต โรงงานนะครับเม็ดอาร์ตโรงงานอยู่ครบทุกเม็ด นี่นะฮะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องเดิมนะครับรับประกันเราวันตีให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจพบตรวจเจอครับขับรถเข้ามาคืนนะเราคืนเต็มจำนวน 100% และมีค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับหลังคาเดิมฝ้าเดิมครับสภาพสวยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน บอกเลยว่าคุ้มครับสำหรับ Honda Civic FC 1.5 RS Turbo คันนี้ครับปี 2019 สีขาวมุกรถสวยๆเดิมๆจากโรงงาน 729,000 บาทเท่านั้นนะครับเรามาดูห้องเครื่องกัน มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ iVTEC Third Earth Dream Technology ตัวใหม่ครับเป็นตัว VTEC Turbo นะ 1.5 ลิตร 1,500 ซีซีครับคันนี้เป็น 1.5 Turbo คู่นะครับนิ่งๆเงียบๆเนียนๆแบบนี้ห้องเครื่องสะอาดสะอาดใสๆแบบนี้นะครับผมรอยมาร์กรอยแต้มสีหัวน็อตนะครับอยู่ครบหมดสภาพสมบูรณ์เครื่องเดิมนะครับไม่เคยแต่งไม่เคยเติมนะครับสำหรับคันนี้นะครับแบตเตอรี่พร้อมใช้งานครับมีระบบระบายอากาศให้เรียบร้อยครับดูรอย QC โรงงานอยู่ครบหัวน็อตเดิมเบ้าโช้คเดิมครับสวยๆเดิมๆจากโรงงานโครงสร้างครับคานด้านในเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะครับฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมไม่มีถอดครับดูได้เลยแก้มซ้ายขวานะครับคานหน้าเดิมโรงงานไม่เคยถอดครับไฟหน้าคู่เดิมจากโรงงานนะครับ สวยๆ เนียนๆ จากโรงงานคันนี้ครับ ใครอดใจไหวได้นะครับ ใครที่หาอยู่รีบติดต่อมาได้เลยครับ 0894807362 ผมไอทออโต้ยินดีให้บริการครับ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับผมที่บริษัทธออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะฮะผม คันนี้นะฮะ 1.5 RS Turbo ตัวท็อปสุดปี 2019 รถสวยมากครับผมรับประกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ